สวัสดีครับ ผม Wirun Limsawart สวนกุหลาบรุ่น 113 ป่าลั่นนะครับ เลขประจำตัว 33903 เสียดายที่วันนี้ไม่ได้ไปร่วมงาน เลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา มาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ ก็ เหลือเวลาอีกประมาณ 5-6 ปี ก็จะได้กลับไปทำงานที่เมืองไทย นะครับ อีกครั้ง คิดถึงสวนกุหลาบแล้ว รู้สึกว่า เราเป็นคน มีราก มีความมั่นคงบางอย่างที่ทำให้พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคความยากลำบาก ทั้งหลายนะครับ ทั้งใน เรื่องการเรียนอย่างตอนนี้เรื่อง ชีวิตการทำงาน แล้วก็เรื่องความเจ็บป่วยนะครับ เดี๋ยว เดือนนี้ ผมจะเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง เป็นการผ่าตัดเนื้องอกสมองที่โตขึ้นมาหลังจากที่ ผ่าไปเมื่อ 12 ปีก่อนที่เมืองไทยนะครับ ผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ละแต่ว่า ก็รู้สึกภูมิใจแล้วครับที่ชีวิตนี้เกิดมาครั้งหนึ่ง ได้เป็นชาวสวนกุหลาบแล้วก็ได้รักษา ความ มุ่งมั่นของชาวสวนกุหลาบนะผมคิดว่าอาจารย์สร้างเรามา ก็เพื่อให้เรามีหนามแหลม มีดอกสวยงาม ไม่ได้เอาไว้อวดใคร แต่เอาไว้ ช่วยเหลือผู้คนเอาไว้ทำความดีเพื่อสังคม นะครับ ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะทำหน้าที่อะไรไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ด้วยความเป็นชาวสวนกุหลาบเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเราเสมอก็คือ ความรู้สึก คุณค่าและบุญคุณของแผ่นดินสวนกุหลาบแล้วก็แผ่นดินไทยนะครับ ขอให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน ที่กำลังเผชิญ ไม่ว่าความยากลำบากอะไรนะครับ ชีวิตในช่วงนี้มันก็คงมีอุปสรรคเป็นธรรมดา ก็ขอให้ ทุกคนผ่านมันไปได้ ขอให้กิจกรรมของรุ่น ของเรา ดำเนินสืบทอดต่อเนื่องต่อไปนะครับถ้ามีโอกาสผมก็พร้อม จะ มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเพื่อนๆนะครับคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงโรงเรียนครับ สวัสดีครับ